ครับหลังจากที่ปริมาณน้ำในแม่น้ำยมเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับส่งผลให้มวลน้ำทะลักเข้ามาสู่ในพื้นที่เขตเศรษฐกิจในอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ ทำให้เจ้าหน้าที่นะครับต้องมีการสนธิกำลังกันเข้าช่วยเหลือชาวบ้านที่ยังคงติดอยู่ในบริเวณชั้นสองของบ้านซึ่งนาทีนี้ถือได้ว่าการเข้าช่วยเหลือประชาชนนั้นเต็มไปด้วยความยากลำบากเลยครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมกับเจ้าหน้าที่ทหารได้สนธิกำลังกันเข้าช่วยเหลือชาวบ้านในเขตวัดสวรรค์นิเวศซึ่งเป็นอีกจุดที่มีชาวบ้านติดอยู่ในบริเวณบ้านค่อนข้างมากซึ่งการช่วยเหลือนับว่าเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ ส่วนปัจจัยที่การเข้าช่วยเหลือเต็มไปด้วยความยากลำบากเป็นเพราะมวลน้ำที่ไหลทะลักเข้ามาในบริเวณวัดสวรรค์นิเวศมีลักษณะที่ไหลเชี่ยวแรงทำให้เรือยางหรือเรือที่ไม่มีเครื่องยนต์ไม่สามารถเข้าพื้นที่ดังกล่าวได้ต้องอาศัยเรือยนต์ที่มีกำลังแรงม้า ยี่สิบห้า แรงม้าขึ้นไป นายกสมาคมกู้ภัยจังหวัดแพร่ระบุว่าการให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่ติดอยู่ในบริเวณบ้านเต็มไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากต้องอาศัยเรือยนต์เท่านั้นและการเข้าพื้นที่ต้องมีการประเมินโดยการนำผู้ป่วยติดเตียงออกมาก่อน
ยอมรับเลยครับว่ายากลำบากมากเพราะว่าทางเรือที่เราเอาเข้าไปรับผู้ป่วยติดเตียงในบ้านเนี่ย มันเป็นมันมันเป็นช่องทางแคบๆแล้วมีต้นไม้
ครับ
แล้วก็มีสันกำแพงเราต้องเข้าไปอย่างระมัดระวังแล้วก็มีเสาไฟฟ้าขวางเต็มหมดเลย
ครับเบื้องต้นที่เราไปดูสถานการณ์เมื่อสักครู่แล้วตอนนี้
นะครับ
ประชาชนที่ยังอยู่ในบริเวณบ้านชั้นสองถือว่าเยอะไหมครับที่รอการช่วยเหลือ
เยอะครับเยอะครับ ตอนนี้ยังมีผู้ สูงอายุเท่าที่สังเกตเนี่ยเยอะเลยนะครับ
ครับ
ทุกหลังคาเลยอยู่รออยู่ชั้นสองแล้วก็มีเด็กด้วย
โดยอุปสรรคที่สำคัญที่เจ้าหน้าที่กำลังเผชิญอยู่ณตอนนี้คือปริมาณน้ำที่อยู่ในจุดบริเวณชุมชนมี มีความสูงเกือบเกือบสองเมตรนะครับทำให้ชาวบ้านติดอยู่ในบริเวณบ้านไม่สามารถลุยน้ำออกมายังพื้นที่ปลอดภัยได้ ทางศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดแพร่นะครับได้มีการตั้งศูนย์ประสานงานที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ในการประสานงานรวมถึงการประสานขอความช่วยเหลือกับหน่วยงานอื่นๆนะครับและพื้นที่ตรงนั้นจะเป็นพื้นที่ที่รับบริจาคอาหารรวมไปจนถึงเครื่องดื่มและยารักษาโรคให้กับผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มเปราะบางและผู้ป่วยติดเตียงด้วยครับ